เปิดครั้งที่2นะครับ นี่ครับนะครับ นี่ครับทิป AB ขึ้นทิป AB เลยนะครับ เลขกิโลเมตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ 3,000 กิโลเมตร3โอเคนะครับแล้วผมจะวัดไฟก่อน ผมจะหาไฟ5โวลต์นะครับ ไฟ5โวลต์วิ่งมาหรือเปล่านะครับ วัดทีละขีดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้ 0.4 นะครับ 3.6 0 โวลต์นะครับ 3.6 นะครับ 0.4 0.6 0.4 0 โวลต์ 5 โวลต์อันนี้ 5 โวลต์ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max กันนะครับของคุณพี่สิทธิชัย อาการคือเข็มไม่กวาดนะครับบางครั้งก็กวาดบางครั้งไม่กวาดบางครั้งก็ทิป A ทิป B ขึ้นเต็มอะไรเงี้ยครับเรามาดูกันนะครับว่าอาการเป็นประมาณไหนนะครับไปดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่สิทธิชัยและท่านผู้ชม มาดูอาการกันก่อนนะครับของคุณพี่สิทธิชัยนะครับ นี่ ผมยังไม่ได้เปิดนะครับให้เพื่อนๆดู นี่อยู่ที่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวัดรอบอยู่ที่400 รอบนะครับ300 รอบต่อวินาทีนะครับ อย่างอื่นก็ตรงอยู่นะครับโอเคเปิดสวิตช์กุญแจ นี่ครับ ครั้งแรกเข็มไม่กวาดนะครับ เปิดครั้งที่2นะครับ นี่ครับนะครับ นี่ครับทิป AB ขึ้นทิป AB เลยนะครับ เลขกิโลเมตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ 3,000 กิโลเมตร300 กิโล300 รอบต่อวินาที โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเรือนไมล์กันเลยครับว่าไปที่อะไร ผมได้ถอด เรือนไมล์ออกมาแล้วนะครับแกะเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับคุณพี่สิทธิชัยทีนี้มาดูกันนะครับ เบื้องต้นก่อนเลยนะครับผมเห็น ไม่มั่นใจว่าคุณพี่ไปซ่อมอะไรมานะครับเป็นกาวร้อนหรือว่า ทินเนอร์นะครับนี่ครับ ติดที่ตรงนี้เลยนะครับนี่มาเต็มเลยนะครับนี่ น่าจะเป็นทินเนอร์นะครับ ทีนี้มันจะละลายติดกันนะครับเพื่อนๆดู นี่เห็นไหมครับ ละลายติด body เลยอันนี้แกะยากมากนะครับ อันนี้ ยอมรับเลยว่า จริงๆไม่สามารถใช้ทินเนอร์ได้นะครับเพื่อนๆผมว่าทินเนอร์แน่นอนนี่ครับขอบ body นี่เกรียมนะครับแตกนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเขาทับตรงนี้จะมองไม่เห็นนะครับ แต่จริงๆผมไม่อยากให้มันแตกหรอกครับมันเกรียมนะครับเพราะโดนทินเนอร์ นี่ครับด้านหลังเพื่อนๆดูคราบทินเนอร์เพียบเลย นี่ครับ มันลงทีนี้คราบทินเนอร์หมดเลย นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะซ่อมกันก่อนครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ทินเนอร์นะครับคุณพี่สิทธิชัย โอเคเดี๋ยวผมจะลองวัดไฟก่อนผมจ่ายไฟแล้ววัดไฟเลย ผมไม่ได้ยกมิเตอร์มาให้ดูนะครับรอบนี้ สายหลวมอ่ะ สายหลวม โอเคนะครับแล้วผมจะวัดไฟก่อน ผมจะหาไฟ5โวลต์นะครับ ไฟ5โวลต์วิ่งมาหรือเปล่านะครับ วัดทีละเกตนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอันนี้ 0.4 นะครับ 3.6 0 โวลต์นะครับ 3.6 นะครับ 0.4 0.6 0.4 0 โวลต์ 5 โวลต์อันนี้ 5 โวลต์ 0.3 0.6 นะครับ นี่ 0.4 5 โวลต์นะครับ นี่ 0.9 0.7 0.3 0.3 อันนี้ไม่มีต้องหาไฟ 5 โวลต์นะครับ จุดประสงค์หลัก 0.4 5 โวลต์นะครับมี 5 โวลต์ 0 โวลต์ 0.3 0.3 0.3 โอเคทีนี้ไฟ 5 โวลต์หายชุดนี้ นี่แล้วก็นี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาหาตามไล่ไฟก่อนนะครับแล้วก็เอาไฟ 5 โวลต์กลับมาก่อน แล้วทีนี้เราจะมาดูกันว่าเมื่อไฟ 5 โวลต์กลับมาแล้วจะใช้งานได้ปกติไหม 10A 10B จะปกติไหม เดี๋ยวเราไปทำกันครับ คุณพี่สิทธิชัยนะครับตอนนี้ผม จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ โอเคนะครับเปิดสวิตช์กุญแจครั้งแรกก็ยังไม่กวาดนะครับโอเค ปิดสวิตช์กุญแจเปิดใหม่ครับ โอเคนี่เข็มกวาดแล้วครับแล้วมาดูปรับแสงกัน ปรับแสงเห็นไหมครับ รีแดกได้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยดูทิป A ทิป B นะครับตอนเราประกอบงี้ไฟต้องมาครบแล้วนะครับแต่ผมจะวัดไฟให้ดูว่า ไม่ได้ยกมิเตอร์นะครับมิเตอร์ผมผูกไว้แล้ว ผมตัดสายบ่อยมากช่วงนี้โอเคมาวัดดูตอนนี้นะครับ 1.3 นะครับ5 โวลต์นะครับเจอไฟ5 โวลต์เลยจบนะครับ มี 0.7 นะครับ 0.2 นี่5 โวลต์นะครับ ผมมาแต่ไฟ5 โวลต์ 0.9 นะครับ นี่5 โวลต์นะครับอันนี้5 โวลต์ อันนี้ 0.8 นี่เจอ5 โวลต์ตำแหน่งตรงนี้เลยมี5 โวลต์ทุกจุดนะครับใช้งานได้เลย นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบกันและตรวจเช็คให้ทั้งหมดนะครับว่าทิป A ทิป B ใช้งานได้ไหมและจัดเข็มให้นะครับ เราไปประกอบกันเลยครับคุณพี่สิทธิชัย คุณพี่สิทธิชัยนะครับนี้ผมประกอบให้เสร็จแล้วนะครับของคุณพี่ด้านหลังไม่มีน็อตมานะครับเดี๋ยวผมจะหาใส่ให้ก่อนนะครับ1ตัวหรือ2ตัว3ตัวนะครับมีน็อต3ตัวมาใส่ให้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน เปิดสวิตช์กุญแจครั้งแรกนะครับเข็มยังไม่กวาดนะครับโอเค อันนี้จริงๆในรถกวาดเลยนะครับนี่ครับเข็มกวาดแล้วนะครับ ใช้งานได้แน่นอนนะครับทีนี้มาดูกันนะครับผมจะปรับแสงให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับปรับแสงได้แล้วนะครับ โอเคทีนี้มาดูทิป A ทิป B นะครับเมื่อกี้เป็นทิป AB อันนี้ทิป A แล้วนะครับ ทิป B นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ เลขกิโลสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 279,033 กิโลเมตรนะครับผมลองปิดสวิตช์กุญแจหนึ่งครั้ง เปิดสวิตช์กุญแจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่สิทธิชัยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สิทธิชัยที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมมีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับโทรมาสอบถามราคาก่อนซ่อมได้ครับสอบถามอาการเสียเบื้องต้นได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ